กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เนาะ บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านกุดบอนเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้บ่าวแสนก็ซื้อข้าวสารมาม่าปลากระป๋องเนาะ ไปมอบให้กับครอบครัวของเอื้อยป๊อก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ที่เพิ่นมีลูกห้าคนนั่นแหละเนาะ ก็บ่าวแสนบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นตั้งแต่โดนแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยซื้อข้าวสารมาม่าปลากระป๋องเนาะ ไปมอบให้กับครอบครัวของเอื้อยเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเงินของแม่ยายตาอยู่ฮ่องกงเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่ยายตาหลายๆ เด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้สุขกายสบายใจ สาธุ กะมื้อนี้เนาะ บ่าวแสนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้โทรนัดหมายกับเพิ่นเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ พ่อพี่น้องเอ้ย กะเฮาเข้าไปกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่มื้อนี้เนาะ กะโอเคเนาะ พ่อพี่น้องไปติดตามรับชมนำกัน บ่าวแสนก็มาฮอดเฮือนของเอื้อยป๊อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้บ่าวแสนก็ซื้อข้าวสารเนาะ พ่อพี่น้องเนาะ ข้าวสารมาม่าปลากระป๋องเนาะ มามอบให้กับทางเอื้อยป๊อกเพิ่นนี่แหละ พ่อพี่น้องเอ้ย กะเป็นเงินของแม่ยายตาเนาะ อยู่ฮ่องกง ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย กะมาฮอดกะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอีหยัง พ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เปิดตู้อยู่นี่ เฮาก็เลยบอกให้เพิ่นปิดเพลงไว้ซะก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะบรรยากาศฮ้อนๆ ตอนนี้เนาะ โดย เฮาก็สิขึ้นไปหาเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีเอ้ย สบายดี โดย โดย ใช้พากันไปไสเบิดแล้วนี่ ฮะ
ก็ไปเล่นหมดเลย
ไปเล่นเบิดเลย
ผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวเด้อ โทษเด้อ โอ้ ไปเล่นเบิดเลย
ไปเล่นหมด
อันผู้นั้นนะจ๊ะ ผู้กกนะ ลูกกกนะ
ไปเล่น
ไปเล่นคือกัน พ่อไปได้จ้ะ พ่อไปไส
ไปทางไข่มดแดง
ทางไข่มดแดง ไปทางอยู่ไสเนาะ
แล้วทางพุ้นแหละ ทางมาได้แล้วก็แลกข้าวกิน
อ๋อ ไปทางไข่มดแดงมาแหละ ไปได้ข้าวกิน บ่ได้มีข้าวกินบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่มีข้าวกินเลย
มีเอามาแต่เฮือนนี่แหละ
โดย โดย เนาะ ลูกเต้าไผใส่อันนี้
ผู้ลูกเฮือนนั่นผู้
อ๋อ สบายดีครับ สบายดี <laughs> ไผใส่ผู้นั้นน่ะ เฮ็ดหยังกันน่ะ สบายดีเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังกันล่ะ
เฮือนหลังนั่นแหละ
โอ้ โดย โดย เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย กะเดี๋ยวบ่าวแสนสิเนาะ ยกข้าวมาเม่นก่อนเนาะ ยกข้าวมาให้เพิ่นก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ พ่อพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวบ่าวแสนเนาะ สิลงไปยกข้าวมาให้เพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้บ่าวแสนก็มาคนเดียวเนาะ พ่อพี่น้อง เพิ่นก็บ่จิตบ่ตา เพิ่นก็บ่ได้มานำเนาะ เฮาก็มาคนเดียวนี่แหละ พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงสวรรค์ เพิ่นก็บ่ตาว่าจิตเพิ่นพากันลงสวรรค์มื้อนี้ พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง <laughs> ทางงานบ้านใกล้เฮือนเคียงเพิ่นก็พาเปิดตู้อยู่เนาะ เพราะว่าจักเพิ่นเฮ็ดงานอีหยังว่าซั่นก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ เนาะ มื้อนี้ว่าซั่นก็ซื้อข้าวมาให้ ก็เป็นเงินของอันแม่ยายตาเนาะ อยู่ฮ่องกงเนาะ ก็ให้อันเอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อ อวยพรให้เพิ่นแหน่
โดย
อวยพรเป็นบ่ ลูกชายเพิ่นผู้หนึ่งก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นไปไส เพิ่นไปเล่นบ่ ไปเล่นอยู่ไสเนาะ
เล่นพุ้นแหละ
เพิ่นบ่ได้ไปเข้าโรงเรียนบ่
รถเพ
รถเพ รถอันใดเพ รถถีบแม่นบ่
นี่รถถีบ
เพแหละ
บีมันแตก
เอ้า ตอนที่ว่าว่าสิเอาเงินให้ไปซื้อตอนนั้นได้จ้ะ
ไม่ได้ไปซื้อเลย ไม่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปซื้อใส่เลย เออ นึกว่าซื้อใส่แหละ บ่ได้ซื้อใส่เลย บีอันตัวแตกกะ
บีมันแตก
เออ บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยเนาะเพิ่นกะ เจ้าได้ถามบ่ได้เข้าบ่เดี๋ยวนี้
เข้า
เข้าอยู่
โดย
เออ เข้าโรงเรียนอยู่เนาะ เข้าห้อง ป.ใดแล้วเจ้าน่ะ
ป.5
เข้าห้อง ป.5
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ไป
เออ ตอนแรกเข้าอีกอยู่บ่นี่
เข้า
เข้าอยู่เนาะ
โดย
โดย โดย ตั้งใจเรียนนะหำเด้อ
โดย
ตั้งใจเรียนเก่งๆเด้อ
โดย
ใหญ่ขึ้นมาก็ซอยเวียกซอยงานพ่อแม่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
โดย
โดย โดย จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้อยู่บ่ ปลูกไว้อยู่บ่ผักน่ะ
ปลูก ปลูกหยัง
อ๋อ โดย โดย พ่อเพิ่นไปหายายไข่มดแดงเนาะ
นี่ไข่มดแดง
เออ อันผู้หญิงผู้นั้นไปไสจ้ะ
ผู้เล่นเฮือน
เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เขานั่น
บ่ เพิ่นเฮ็ดงานหยังเอ่ย
กินฮีต
กินฮีต โอ้
ผูกแขน
กินฮีตผูกแขนบ่
โดย
โดย โดย แต่เอ้ยเฮ็ดหยังจ้ะซุมื้อนี้น่ะ
ไปหาทางไข่มดแดง
ไปหาทางไข่มดแดงบ่ แม่จีจันมีแล้วบ่แม่จีจัน
มีแล้วมันฮ้อง
บ่ได้ไปหาติดบ่
บ่ได้ไป บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ โดย โดย นึกว่าไปหาติดแม่จีจอกจีจัน อันน้องรอดเพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป นึกว่าไปหาติดแม่จีจัน ไปหาแย่ไข่มดแดงอะได้เทื่อละจักพันแต่ละมื้อมาขายอะ
เถือกแลกข้าวกิน
ได้ข้าวกินอย่างเดียวเลย บ่ได้ขายบ่
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย ได้เทื่อละเท่าใดเพิ่นเอามาแลกข้าวน่ะ
เถือกอะได้หน่อยเดียว
ให้หน่อยเดียวบ่ อ๋อโดย
โดย
ก็อยู่ในอันบ้านของเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็กินฮีดพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เปิดเพลงเนี่ยเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แต่ตอนบ่ายสิเข้าไปอยู่ตอนบ่ายนี่ ไม่ได้ไปอยู่บ่จ้ะ
โดย
ไม่ได้ไปอยู่
ไป
โดย ย่างไปบ่โรงเรียนน่ะ
ย่างไป
ย่างไป
โดย
ว้าไกลบ่
นี่ใกล้ๆหนึ่ง
ไปกับไผ
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่บ่
โดย
อ๋อโดยอ้าวให้ว่าหันให้เจ้าอันขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นได้เด้อที่ซื้อข้าวมาให้ในมื้อนี้
ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บความไข้ความไข้บ่มี
โดย วันนี้ก็ขอบคุณเป็นเนาะผู้นี้เนาะ แต่วันที่วันเสาร์เจ้าสิไปยังแต่ละมื้อ
หาทางไข่มดแดง
เจ้าก็ไปกันบ่
โดย
โดย ก็จังได๋จ้ะมื้อนี้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้
กินข้าวกับแกงชิ้น
แกงซี้น
โดย
ซี้นมาแต่ไสครับ
มาที่เฮือนนี่
เอามาแต่เฮือนอันนี้บ่
โดย
อ๋อ
เออ โดย
มา
ฮะ
ก็โอเคเนาะจังไดก็บ่าวสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ จังไดก็สู้ๆนะเด้อ
โดย
โดยเพราะว่าเนาะพ่อพี่น้องมันมีเสียงเพลงเนาะเฮาก็จักสิจังว่าจังใดพ่อพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วสบายดีแล้วสบายดี โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ว่าแสงก็อยู่ ข้างล่าง เนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นอัน สวนผักสวนหยังเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีสวนผักอยู่หยังไว้ปลูกผักไว้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย โดย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องว่าแสงก็ได้มอบข้าวให้ทางเอื้อยป๊อกเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่ยายตาหลายๆเด้อเนาะที่ส่งเงินมาให้นำบ่แสนเนาะให้บ่แสนซื้อให้ข้าวให้กับครอบครัวที่เพิ่นบ่มีข้าวกินนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ครอบครัวของเอื้อยป๊อกนี่ก็เพิ่นก็ เป็นครอบครัวที่แบบว่าบ่มีข้าวกินอีกครอบครัวหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อ๋อบ่มีข้าวน้ำจำปากินนี่แหละเพิ่นก็ได้ ก็แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นก็ไปหาแย่ไข่มดแดงเนาะเพื่อเอาไข่มดแดงน่ะ มาแลกข้าวกินนี่แหละเพิ่นก็ได้แต่ละมื้อก็พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮามามื้อนี้ก็ บ่ครบทั้งอัน ลูกชายกกเพิ่นเนาะแล้วก็อันทางผัวเพิ่นก็บ่อยู่เรือนพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปหาแย่ไข่มดแดงเนาะมาแลกข้าวกินเพิ่นก็ได้ก็ไปแต่อีตนสงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเฮามาเห็นแล้วกันเนาะเพราะว่าบ่แสนก็คิดอีตนสงสารลูกเพิ่นนี่แหละเพราะว่าลูกเพิ่นหลายคนแล้วก็บ่มีข้าวน้ำจำปากินแน่บ่แสนก็เลยคิดอีตนสงสารเพิ่นเนาะเห็นอกเห็นใจเพิ่นก็เลยซื้อข้าวมาให้ในมื้อนี้เนาะเพราะว่าครอบครัวนี้เฮาก็เคยซื้อข้าวมาให้หลายเทื่อแล้วเนาะก็เฮาก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเพราะว่า ก็แต่โลนะเนาะที่บ่แสนบ่ได้เข้ามาก็คิดว่าเพิ่นสิบ่มีข้าวน้ำจำปากินนั่นแหละก็เลย ซื้อข้าวมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะก็จังใดก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องหลายๆเด้อเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ ใกล้เฮือนเพิ่นนี่ก็สิมีเสียงเพลงแหน่จักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นโดนเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี